ทาหรณ์ สอนใจพวกเราทุกท่าน แล้วก็ญาติโยมทุกคน โยมดวน <coughs> ลืมจับโดนและพอกินยาลืมนึกถึงโยมดนน โยมดวนจำตังหาลังนกใช่ไหม ตังหาที่ได้ก็ยี่เอมมากระทึงอ่ะ นะจำได้นะ เศรษฐีวังกระทึง ชื่อยี่เจอ มีลูกสองคนชื่อ ยี่เอ็มกับตาแอ๊ก เป็นเศรษฐีที่รวยมาก มีเงินตั้งแต่รัชกาลที่สี่เกิดตั้งแต่รัชกาลที่สามเป็นคนวังกระทึง บ้านเดียวที่อาตมาเกิด ยายเอ็มนี่เป็นลูกสาวแต่แอ๊กเป็นลูกชาย ยายเจอนี่เอาเงินใส่ไหฝังไว้ไม่รู้จักกี่ไห ฝังไว้มากมาย ฝังไว้ตามใต้ถุนบ้านบ้าง ในไร่ท้ายไร่ของกระทึงบ้าง ฝังเอาไว้ มีทองนี่โอ้โหไม่รู้สักกี่หีบ พวกท่านนี่รู้ไหมหีบหนึ่งทองมีกี่บาท
ไม่ทราบครับผม
หีบหนึ่งเท่ากับยี่สิบบาท ทองหนึ่งหีบเท่ากับยี่สิบบาท ทำเป็นสร้อยสังวาลเลยความรวย รวยมากแต่เป็นคนขี้ตะหนี ยี่เจอเป็นคนขี้ตะหนี ต้นมะเฟืองหน้าบ้านยังไม่ให้ใครกินเลย เอาไปฝานฝานฝานคลุกน้ำเกลือตากแดดเอาไว้กินเอง ไม่ให้ใครกินความขี้ตะหนี นามีไม่รู้จะกี่ร้อยไร่ ยกให้แต่แอดครึ่งหนึ่งยายเอมครึ่งหนึ่ง ยายเอมก็ได้ก็ตังหงาคนลังนก วังกระทึงกับลังนกห่างกันแค่กิโลเดียว ตังหงาได้กับยายเอม อยู่ด้วยกันมาไม่มีลูก ไปขอลูกเขาเอามาเลี้ยง ตั้งชื่อว่าไอ้หมาน ตั้งชื่อว่าไอ้หมาน เลี้ยงด้วยความรัก จนมันเติบโต นาร้อยไร่ สองร้อยไร่ของตังหงายีเอ็มไอ้หมานผ่านหมด ทองไม่รู้กี่ร้อยบาทไอ้หมานผ่านหมด บ้านทรงไทยอย่างดีไอ้หมานผ่านหมด คนวังกระทึงเรียกกันว่าไอ้ผาน ไม่ได้เรียกกันว่าไอ้หมาน ก็ ตาหงาป่วยจะตายไม่มีเงินเศรษฐีตกยาก เพราะไม่เคยทำบุญเหมือนกันเยเอ็ม แต่แอดจะยีไป แต่แอดเขาเป็นพี่เยเอ็ม แต่เขายังถือศีลไปทำบุญที่แต่แอดจะยีไปผัวกับเมีย แต่ยายเอมไม่เคยทำบุญเลยกับตาหงา ตาหงาก็จะตาย ร้องเพลงอย่างเดียว จากกันเมื่อเป็นจะไปเป็นเวรกันตอนตายจากกันเมื่อเป็นจะไปเป็นเวรกันตอนตายร้องอย่างนี้ จนตาหงาตาย ไอ้หมานหรือไอ้ผานหายไปไหนเงียบปิ๊บ ไม่เคยกลับมาดูยายเอมกับตาหงาเลย ว่าอยู่กันอย่างไร ยายเอมไม่มีบ้านอยู่เขาส่งไปสถานสงเคราะห์ที่จังหวัดพิษณุโลก ไปอยู่ที่โน่น เขาก็ถามยายเอมว่า มีญาติไหม ยายเอมบอกมีลูกของน้องชาย ชื่อ ยายเป้า ยายน้อย อยู่หนองหัวปัว เขาก็พายายเอมมา อานิจจา สงสารยายเอมเหลือเกิน หลานเห็นยายเอมปุ๊บ กรมประชาสงเคราะห์ บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าแกเป็นหลาน พวก หลานยายเอมพวกยายเป้ายายน้อย บอกไม่ใช่ ไม่รู้จักยายคนเนี้ย เป็นใครก็ไม่รู้ ยายเอมร้องไห้เสียใจ กลับไปตายที่สถานสงเคราะห์ โดยไม่มีใครดูแลเลย นี่แหละท่านทั้งหลาย เขาเรียกกรรมพยาบาท ที่ไอ้หมานหรือไอ้ผานนี่ มันเกิดมาถ้ามันทำตัวดีแล้วมันเป็นเศรษฐีวังกระทึงอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะเงินนี่มหาศาลมาก มีนับไม่ถ้วน แต่กรรมที่ยายเอม กับตังหงาตังหงากลังนก ทำเอาไว้ ก็เลยถูกผลาญทั้งหมด นี่เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นที่วังกระทึง เกิดขึ้นที่วังกระทึง หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรเหลือแม้สักอย่างเดียว ขนาดเป็นคนรวยนะ เป็นมหาเศรษฐีเลยในสมัยนั้น เพราะเงินหนึ่งบาทนี่โอ้โห ถามโยมรวนที่ว่าเงินหนึ่งบาทซื้อของได้กี่หาบอ่ะ นะโยมรวน บาทนึงนี่ได้ เป็นหับหาบนะ มีเงินไปบาทเดียวต้องเอาหาบไปขายต้องเอาหาบไปเอาของมานะ บาทเดียวนี่นะ แต่เชื่อหรือไม่เชื่อถามหลวงตาแหยมได้จริงหรือเปล่า จริงไหม จริงนะ